เนี่ยคุณผู้ชมดูสีจอดีมากเลยสวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะจ๊ะขอต้อนรับสู่รายการ StepGeek นั่นเอง นะช่วงนี้ทุกคนคงจะเห็นดูไปเป็นพิธีกรตามที่ต่างๆเยอะมากนะใครที่อยากจะดูข่าวสารอะไรที่มันนอกจากมือถือบ้างเนี่ยบางทีมันก็น่าเบื่อนะคุณผู้ชมก็ไปดูอย่างอื่นบ้างก็ได้แต่วันนี้เรามีมือถือที่ไม่น่าเบื่อเลยเพราะนี่คือ Huawei Y Max เครื่องจริงขายในไทยนะจ๊ะก่อนจะไปดูกันก็ฝากกดไลค์นะคุณผู้ชมกดแชร์กำลังใจให้กันนะอย่าลืมกดติดตามด้วยนี่เนี่ย ปุ่มหน้าตาเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะเดี๋ยวคลิปใหม่ๆมาเนี่ยจะไม่รู้เรื่องและที่สำคัญนะคุณผู้ชมตัวนี้เป็นเครื่องที่เราจะได้คำตอบสักทีว่า Y Max ที่ขายในเมืองไทยนั้นหัวชาร์จเป็นแบบไหนสีสันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา Huawei Y Max คุณผู้ชมเปิดตัวในประเทศไทยเราเนี่ย 19,990 บาท และสีที่ทุกคนได้เห็นเราพรีวิวไปก่อนหน้านี้เป็นสีดำแต่หลายคนบอกสีดำเนี่ยไม่ค่อย work เลยพี่มันดูแล้วอาจจะไม่ค่อยถูกจริตไม่สวยเท่าไหร่วันนี้นะดูจัดให้คุณผู้ชมเป็นสีน้ำตาลนะยังไม่เคยเห็นเหมือนกันเห็นพร้อมกันดึงอ๋ออยู่ในซีนคุณผู้ชม ยังไม่อยากให้เห็นนะในตัวเครื่องที่ขายในไทยนั้นนี่คุณผู้ชมจะมีเคสให้เรานี่แล้วก็มีคู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำนี่นะมีหมดเลยอันนี้เครื่องไทยแล้วและหัวชาร์จคุณผู้ชมในที่สุดก็ถึงบางอ้อสักทีนะคุณผู้ชมหัวชาร์จของเราเป็นแบบ9โวลต์ 2A เป็นแบบ18 วัตต์ชาร์จเร็วนั่นเอง ได้คำตอบสักทีนะคุณผู้ชมว่ามันเป็นชาร์จเร็วนะแล้วก็มีหูฟังให้กับเรานะคุณผู้ชมเป็นแบบนี้หน้าตาอย่างนี้นะแล้วก็มีแบบตัวนี้คุณผู้ชมเป็นสายชาร์จ USB micro นะ micro USB นั่นเองโอเคก็มีเคสแถมให้กับเราเรียบร้อยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันดีกว่าคุณผู้ชมตรึม โอ้โห เฮ้ยสวยกว่าเครื่อง demo ตอนที่เราได้จากจีนอีกคุณผู้ชมสวยมากตัวนี้ก็ติดฟิล์มกันรอยมาให้เราเนี่ยเรียบร้อยเลยนะโอ้อ๋อตรงนี้เป็นสีทอง คุณผู้ชมขอบเขาใช้สีทองคุณผู้ชมเป็นลำโพงนะแล้วรุ่นนี้เป็นลำโพง2อันนะคุณผู้ชมเสียงนี่ดังบ้านแตกแล้วเสียงอย่างดีบอกเลยรูเสียบหูฟัง 3.5 นะคุณผู้ชมแล้วก็มีไมโคร USB อันนี้เป็นไมโครโฟนนะโอ้โหด้านหลังคุณผู้ชมแกะเลยแล้วกัน โอ้โหสีนี้คุณผู้ชมสีนี้ดีสีนี้ดีมากสวยมากโหสีสวยมากคุณผู้ชม ถาดใส่ซิมเนี่ยเป็น triple slot คุณผู้ชมขอบเนี่ยเป็นสีทอง เฮ้ยสวยสวยมากคุณผู้ชมขอบนี่เป็นสีทองนะตัดกับสีน้ำตาลโอ้โหดูดีมากให้ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมให้ตายเถอะ โอ้มันสวยมากเลยอ่ะ สวยมากคุณผู้ชมนี่ตรงที่สแกนลายนิ้วมือนี่ขอบยังเป็นสีทองเลยนะโอ้อะไรจะขนาดนั้นกล้องนี่ก็ขอบเป็นสีทองเหมือนกัน ใครซื้อสีดำนะจะตี ให้เลยนะ นี่แน่ห้ามไปซื้อสีดำเลยนะ แต่ถ้าใครชอบสีดำก็ห้ามกันไม่ได้หรอกนะ แต่แค่บอกว่าเราชอบตัวนี้มากๆแต่อย่างนี้แหละพอมันเป็นสีทองปุ๊บนะ เราจะเห็นว่าขอบของมันเนี่ยก็จะดูหนาทันทีว่ามันตัดไงเหมือนสายตาเรามันตัดกับสีข้างๆอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ข้ามไปเพราะว่าได้ลำโพงคู่ให้อภัยได้ รุ่นนี้ลำโพงคู่ Dolby Atmos นะคุณผู้ชมเสียงนี่ต้องบอกเลยว่าสนั่นมากๆ เสียงดีสุดๆไปเลย เงื่อนไขการใช้งานนะจ๊ะ ใส่ซิมการ์ดกดข้ามไป Wi-Fi ข้ามไปก่อนละกันนะจ๊ะ ยังไม่ใช้ และมาแล้วคุณผู้ชม คือจริงๆนะ เอาเราตรงๆนะ ใครเป็นคนคิด wallpaper อันนี้ให้หัวเว่ยเนี่ย คือไอ้ wallpaper อันนี้เนี่ย สีมันไม่สวยเลย สีมันไม่สวยเลยคุณผู้ชม เราต้องเปลี่ยน ไอ้สีนี่แหละทำให้เราแบบรอบที่แล้วเราก็ไม่ได้รีวิวคุณดูสี จริง ๆ จอมันดีมากนะ จอมันดีมาก แต่ว่า wallpaper ที่ให้มาตอนแรกสุดเนี่ย อะไรต้องการถามว่าอะไร ไม่สวยเลย เนี่ยคุณผู้ชมดูสีจอดีมากเลย แต่ถ้าไปใช้ wallpaper อันนั้นนะ โอ้โห อะไรเนี่ย ไม่ได้เลยไม่ได้เลยจริงๆนะไปใช้ wallpaper ไม่ดีเนี่ยชีวิตเปลี่ยนเลยนะ ตัวเครื่องเนี่ยอย่างที่บอกว่าจอใหญ่ 7 นิ้วนะคุณผู้ชม ตัวกล้องมาดูกันหน่อยดีกว่านะ เครื่องไทยที่เราได้มาจะเป็นยังไงบ้างนะ โอ้โห ก็ เอาตัวก็ไม่ได้ต่างจากตัวที่เราเอาได้มาพรีวิวก่อนอันนี้เท่าไหร่นะ ก็มี AI นะจ๊ะ แล้วก็มาดูการถ่ายวิดีโอกันบ้างคุณผู้ชม ในเครื่องไทยมีอะไรบ้างนะ เครื่องไทยคุณผู้ชมตรึบตรึบ นี่ไง เสียดายคุณผู้ชมคือ Kirin 710เนี่ยมันอัด 60 เฟรมได้ด้วย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ยังอัด 60 เฟรมไม่ได้อยู่เป็นการบอกว่าถ้าอยากได้ 60 เฟรมเหรอ เธอซื้อ Kirin ชั้น 4 เธอซื้อ Kirin ชั้น 4 ประมาณนี้ <laughs> ร้ายร้ายโอเค ก็มี AI นะคุณผู้ชมที่ช่วยแยกซีนแล้วก็พูดถึงในเรื่องของการเพิ่มสีต่างๆ ให้เหมาะสมนั่นเองนะ คุณผู้ชมกล้องหน้าเนี่ยก็ไม่ต่างจากตัวที่เราได้มาก่อนหน้านี้เลย คือกล้องหน้าก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ คือมันไม่ได้แบบว่าเป็นมือถือที่เน้นกล้องหน้ามากมายนะ โดยรวมจริงๆตัวนี้เนี่ยขายดีมากนะคุณผู้ชม ขายดีแบบจริงจังเลยอ่ะ ขายดีแบบจริงจังเลยวันนี้มาให้ดูสีกันเฉยๆสีมันสวยจริงๆคุณผู้ชม มันโอ้โห มันดูดีจริงๆ เดี๋ยวนี้คุณผู้ชม 7 นิ้วเนี่ยเรารวมร่างระหว่างแท็บเล็ตกับโทรศัพท์เข้าด้วยกันได้เรียบร้อยแล้ว แล้วคุณผู้ชมดูสิว่าเฮ้ยมันสวยมากจริง ๆ มันสวยมากจริง ๆ ต้องยอมรับว่าสีนี้ดึงดูดใจได้มากกว่าสีที่เราพรีวิวไปก่อนหน้านี้เยอะเลยนะ นี่คือการโชว์สีคุณผู้ชมแค่นี้เอง แล้วก็มาบอกว่าหัวชาร์จไม่เป็นชาร์จเร็วนะ แค่นั้นเองนะคุณผู้ชมที่อยากจะบอก นี่คือ Huawei Y Max คุณผู้ชมสีน้ำตาล สวยดีเหมือนกันนะ ใครที่อยากได้ก็หาซื้อได้แล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ทั่วประเทศหรือจะมาซื้อกับเราก็ไม่มีปัญหานะจ๊ะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมวันนี้มาแบบสั้นๆ เพราะว่าให้ดูสีเฉยๆนะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้สวัสดีนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวยมากนะเอาอย่าลืมกดติดตามด้วยนี่ปุ่มหน้าตาแบบนี้จ้าอาชานะฝากด้วย โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย